สิบเอ็ดบวสวดมังคลาสุตังเสวนาจะพาะนาันังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนานังเอตามังคลามุตตะมังปฏิรูป,ประเทสวะโสจะบุเพจากตะปุญญาตาอาตตะสัมมาปณิทิจะเอตามังคลามุตตะมังพาหูสัจจจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตา,ตาจะยาวาจาเอตามังคลามุตตะมังมาตาบิตตอุปทานางปูเร ปุตตะทาราสสังฆาโหานากุลากัจฉกรรมมันตาเอตามังขลม,มุตตมังท่านันจะธรรมะจริยาจะยากตานันจะสังฆโหนาวัชานีอ้อนณาวัชานิกรรมานิเอตามังขลม,มุตตะมังอารติวิรติปปา,ปามัชฌาป,ปานาจะสัญญโม o. อัปปามาโทจะดทำเมสุเอตามังขลม,มุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถิจะก,กตันยุตากาเลน่าธรรมะสาวนังเอตามังขลมุตตะมังขันติสุ ขันตีจะโสว่าจัสตาสมานานจะทัสนางการเลนาธรรมมาสากฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมาจาริยันจะอริยจะสัจนาทัศนังนิพพานาสัชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธะโลกรรมเมหิจิตตังยัสสานากรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานิสัพพัทะมาปราชิตาสัพพัทะโสทิงฆาชติ ตันเตสังมังละมุตตมันติยังกินจีวิตตังอีทะวาหุรังวาสักเกสุวายังราตานางปณีตังนาโนสมังอัิตถาคาเตนะอีธรรมปีพุทเทราตานางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถโหตุขายังวิราคังอามตาตังปณีตังยะทัชคาสก,กยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอีธรรมปีธรรมเมราตานางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยามพุทธาเศษโษปโระประป,ร,ปร,ริวันณียิสุจริงสมาธิมานานตาริยากันยามาหุสมาธินาเตนะสามโมนะวิชติอีทัมปีทัมเมรตัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอาัะาสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะขีเนยยา สุข่าตาสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอีธรรมปีสังเคราตนังปณีตังเอเตนาสเจนาสุวัตถิโหตุเยสุปายุตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโคตมาสานามหิเตปติปตาอามาตังวิไคหะละถาผู้ช้านิพุติงบุญชมานาอีธรรมปีสังเคราตนังปณีตังเอเตนาสเจนาสุวัตถิโหตุขีนางปุรานางนาณวังนาทิสัมพวัง วิรัตจิตตายติเกพระวสมิงติเต,ตขีนาพีชาวิรุณหิฉันทานิพันตีทีราญาถายามปฏิโปอีธรรมปีสังเคราตนังปณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติโหตุอัตาหาเวชิตังเสย,ยเสยโยยาจายังอิตราประชาอัตาทันตสะโปสัสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนาคันทพโพนามาโรสหะพระมุนา ชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปสัะชันตุโนภาสิตะมีทังเตนะพระคะวตาชานาตาปัสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเมตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามาปรายมาอิติกิรายมาปตากสาสัมปทานเนนะมาตะกาเหตุมานนายาฆาเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิถินิชานขันติยามา พระผ้ารูปตาญามาสมาโนโนคัรุญาธาตุมเมเหอตตะนาวะชาเนยญาธาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวชาอิเมธมาวินยูฆรหิตาอิเมธมาสมาตาสมาธินาอหิตายาทุกขาญาสังวัตตันติอธาตุเมเหปะชาเหยญาธาญาธาตุมเหตอตตะนาวะชาเนยญาธาอิเมธมากุสลาอิเมธมา,า,มธมานวะชาอิเมธมาวินยูปัสถา อิเมธมาสมมาตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปชชะอุปสัมปัช,ชะวิหะเรยาถาติอุปนิยติชีวิตามัป,ปมายงชรูปะนิตาสานาสันติตานาเอตังพยังมาราเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามัป,ปมายังชรูปะนิตาสานาสันติตานาเอตังพรัง เอตังพยังมรณนเปกขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยท่ากายเยนาสังยามโมวาจยายะอุทะเจตาสาตังตัสะเปตัสะสุขายาหโหติยังชีวามโนปะกะโรติปุญญังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโม,มสุจินโนสุขะ มาว่าหาติเอสานิสังสโสธรรมเมสุจินเนนาทุกขติงขัจติธรรมมจารสเพสังขารานิจติญธาปัญญาญาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติอะญาาปัญญาญาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพธรรมมานาตาติยาธาปัญญาญาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสัมโควิสุททิยา อปันนาะกัดฐานะเมเกทุติยังอาหูตกิกาเอตะธัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนากังพาหุงเวสารนางยานติปะาตานิวนานิจะอารามะรุขะเจตยานิ มนุษย์สาพระยะตาชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณนามุตตะมังเนตังสารณนามาคามาสภาทุขขาประมุดจติโยจะผู้ทันจะธรรมันจะสังคันจะสาระนังขโตจัตตาริอริยสัจจานิสามารถปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสามุปปาทางทุกขสัาจะอติกามังอริยันจะอัฏฐานขีกังทุกขูปสัมาคามินางเอตังโขสาระนังเขมังเอตังสารณนามุตตะมังเอตังสารณนามาคามาสภาทุขขาประมุดจติ อตีตังนานวาคะเมยยะนาปฏิกังเขอ,อนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงเย่าตีตามปะฮีนันตังอป,ปัตตันจะอ,อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาพิปัสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่อนแงนไม่ครอนแคนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นเนืองๆให้ปลูกโ่ง,งเถิดอาเชว่ากิจจะมาตับปังโกชัญญามาณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งน้าหีโนสังฆารันเตนะมหาเสเน่ะมัจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตาตมตันที่ตังตังเวระเทกะราโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดข้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว้ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล ชรารำมอมหิชรางอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำมอมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้รมรณธทำมอมหิมรณังอนาตีตาเรา,ามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรากของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมสกมหิกรมทายาโทกรมโยโนีกรมพันธุกรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามีการยาณังวาปาปกังวาตัสธายาธาพระวิสามิ เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอามเหหีอภินหังปจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดทุกขับปตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิพยาโสกับปตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอามเหหีสัมพัตต่างปุญญาสามปทางสพเพ เทวานุโมทันตุสัพพะสัมปฏิสิทธิยาธานางังททันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพพาทาเอพาวนาพิราตาโหนตุขาชันตุเทวตาฆาตาสเพพุทาพระปัตตาปัจเจก,กานนจะยังพลังอราหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธานมีสัพพโสหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพะนามเส ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปยขเรภูที่ขเรตหิงต,ห,งตหิงตาธร,รมาธาเนนาพระวันตูปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารามันทะเลเทราจะมัชานาวกาจะพิคโวสารามิกาธานาปฏีอุปาสกาขามาจะเทสานิเข้ามาจะอิสราสัปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันท่าสามภาวา ังเสทาชาตาอัฐาโวปะปาติกานินยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะการณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจบปุคลาสังโค,โคโหตุสามะโควะอัฏฐายะจะหิตายาจะอัมเหรคตุสธรรมโมสเพปิธรรมมาจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมามะธรรมเมอริยะวัปอริยะปะเวทิเต หันธมยังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสปุญญาสิธานิกตัสสายานาน,านิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาปิเยปิยาคู่ณวันตาจะไมาหางมาตาปิตาทโยทิฐาเมจะปะยาทิถาวาอันเยมาชตาเวริโนสัตตาทิถันติโลกสมิงเตภูมิมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโการา สังสารันตาภวาพะเวยาตังเยปฏิยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทว,วาเตสังนิเวทยุงมายาทินนานะปุญญานางังอนุโมทนาเหตุนาสาเพสัตาสะทาหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมาป่าทันจาาปปะปลตุเตสาสาสิทธิังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งศัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระตรัสตรัยด้วยการสวดสารยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสรธทายมนมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกิ่งพรีพินาฏโดยมูล,ลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรนิเวศพิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทอรส